สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายเช่นเคยนะครับงวดประจำวันที่แปดนะครับผมเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็เป็นวัน ศุกร์สุดท้ายนะครับก่อนหยุดสองวันนะครับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับพี่ๆนะครับก็สำหรับนะครับแนวทางของวันที่เจ็ดนะครับ ของวันที่เจ็ดถือว่าในรอบเช้าก็มาอยู่นะครับพี่ๆแต่ว่าไม่ผมไม่ได้มาในตัวนี้นะครับในรอบเช้านะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันก่อนนะครับในรอบเช้าผมให้เด่นหนึ่งเด่นหกไปนะครับพี่ๆวิ่งรุ่ที่หกนะครับผม ผลที่ออกนะครับแปดหกหกกับศูนย์หนึ่งนะครับก็ ล่างเนี่ยมาเข้าใน เด่นหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ นี่ครับผม แต่ว่าตัวเน้นผมเน้นเป็นหนึ่งสามหนึ่งแปดเนาะนะครับ ส่วนสามตัวแปดหกหกนะครับหกหกผมไม่ได้จับไว้ให้นะครับพี่ๆ นะครับหกหกไม่ได้จับไว้ให้เนาะมี หกศูนย์ หกสอง หกแปด หกเก้าแล้วก็หนึ่งหกนะครับแต่ว่าถ้าใครเอาหกไปวิ่งรูดนะครับพี่ๆ สายวิ่งสายรูดเนี่ยก็มาหกตรงๆเลยไม่ต้องกลับนะครับ ในรอบเช้านะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ ส่วนผลรอบบ่ายนะครับศูนย์ห้าสามกับแปดแปดนะครับเบิ้ลมาดีจริงๆนะครับพี่ๆศูนย์ห้าสามกับแปดแปดผมให้เด่นหนึ่ง เด่นแปดวิ่งรูดที่หนึ่งไปนะครับหนึ่งนี้หลุดนะครับ ส่วนแปดแปด แปดแปดผมไม่ได้จับไว้ให้นะครับพี่ๆมีแปดห้า แปดหกนะออกแปดแปดนะครับ ก็มาแค่ตัวเด่นนะครับพี่ๆในรอบบ่ายนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ มาแค่ตัวเด่นเนาะ เบิ้ลทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับ สำหรับนะครับแนวทางนะครับของวันศุกร์นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับไม่ชอบนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆไม่ว่ากันเนาะนะครับผมก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณพี่ๆที่ให้กำลังใจผมเนาะนะครับสำหรับพี่ๆนะครับท่านใดนะครับที่นะครับก็คือว่า รับชมแล้วแนวทางไม่เข้าหรือยังไงนะครับก็ ก็ ยังไม่ต้องตามผมนะครับพี่ๆเนาะนะครับมันจะเสียทรัพย์กันนะครับพี่ๆผมก็ผมก็เสียความรู้สึกนะครับเวลาพี่ๆไม่ถูกกันอะไรเงี้ยผมก็เสียความรู้สึกเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆ เอฟ ซี เนาะบางท่านก็ส่ง ส่งไลน์ส่งอะไรมาให้กำลังใจผมผมขอบคุณมากๆนะครับเนาะที่เข้าใจกันนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมสำหรับในรอบเช้านะครับ วันศุกร์หวังว่าจะแตกทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่แปดนะครับ หก นะครับผม สายวิ่งรูดนะครับสายวิ่งรูดผมให้ไปที่แปด นะครับ ให้ไปที่แปด เด่นหกนะครับผมก็จะมี หกศูนย์นะครับ หกสอง หกสี่ หกเจ็ดนะครับผม ส่วนเด่นแปดวิ่งรุ่นที่แปดนะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้านะครับตัวเด่นจะเป็นที่ แปดหกนะครับพี่ๆ ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับสลับในรอบเช้านะครับ รอบเช้านะครับผมให้ไปที่หกสองนะครับ หกศูนย์นะครับผม แปดห้า หนึ่งแปด นะครับตัวเด่นจะเป็นที่แปดหกนะครับพี่ๆสลับในรอบเช้านะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับเลขสามตัวหลักร้อย ผมให้ไปที่เลขแปดนะครับพี่ๆ แปดหกศูนย์นะครับ แปดแปด ห้านะครับผมสลับในรอบเช้านะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆตัวเด่นผมให้ไปที่ สี่ แล้วก็ห้านะครับพี่ๆสายวิ่ง สายลูดนะครับ ผมฟันไปที่สี่นะครับพี่ๆ ให้ไปที่สี่นะครับ เด่นห้านะครับผมก็จะมีนะครับ ห้าสองนะครับผม ห้าสามนะครับ ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับ ส่วนเด่นสี่นะครับก็จะมี สี่ศูนย์นะครับ สี่สอง สี่แปด สี่เก้านะครับผมตัวเด่นก็จะเป็นในที่ สี่ห้านะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับสำหรับในรอบบ่ายนะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่นะครับ ห้าเก้านะครับผม ห้าสองนะครับ สี่แปด สี่ศูนย์นะครับผมตัวเด่นจะเป็นที่สี่ห้านะครับ ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับพี่ๆส่วนมากผมสังเกตดูเนาะนะครับวันวันวันศุกร์เนี่ย ส่วนมากเขาจะมีสองติดมานะครับพี่ๆแต่ว่าในสูตรผมมันมันเด่นแบบนี้นะครับ เด่นเด่นอีกตัวเด่นอีกตัวก็คือเลขเก้านะครับในรอบบ่ายนะครับเด่นอีกตัวคือเลขเก้านะครับแต่ว่าผมจับตัวที่เด่นสุดก็คือสี่กับห้ามานะครับพี่ๆ ก็ขอให้มาในตัวที่เราเน้นให้ก็แล้วกันนะครับ หลักร้อย นะครับผมหลักร้อยผมให้ไปที่ เลขเก้านะครับ เก้าห้าเก้านะครับผม เก้าสี่ศูนย์นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับอย่างที่ผมบอก ก็ถ้าใครชอบเลขสองนะครับก็ พยายามติดสองไว้นะครับสลับแนวทางเนาะนะครับผมก็เน้นห้าสองนะครับแล้วก็สี่สองไป นะครับเพราะว่าวันศุกร์บางทีเขาชอบติดสองมานะครับไม่เช้าก็บ่ายนะครับพี่ๆก็ฝากไว้พิจารณานะครับ ตัวเลขทุกตัวอย่างที่บอกนะครับผมทำมาจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดมีเข้าเสมอนะครับพี่ๆนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับเนาะที่ยังให้กำลังใจแอดนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆก็เข้ามา คอมเมนต์นะครับหรือว่าส่งไลน์มาให้กำลังใจแอดนะครับ นะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งนะครับแนวทางไม่เข้านะครับเนาะ นะครับพี่ๆ เอฟ ซี ก็เสียทรัพย์กันนะครับผมก็เข้าใจนะครับเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากใจนะครับพี่ๆ นะครับขอบคุณจากใจจริงๆนะครับผม ก็อย่างที่บอกบางครั้งก็ผมอาจจะไม่มีเวลานะครับหรือว่าเวลาอาจจะพักน้อยนะครับการคิดคำนวณก็มีส่วนนะครับพี่ๆ นะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้นะครับขออวยพรให้พี่ๆทุกๆคนนะครับมีโชคในแนวทางของวันศุกร์นะครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้นนิเคอิแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นะครับผมจะลงในแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับพี่ๆนะครับหวยรัฐบาลไทยแล้วก็หวยรัฐบาลออมสินในในงวดที่สองนะครับที่ผมลงงวดงวดแรกครับออมสินผมลงไปเข้าไปในที่เด่น เด่นสี่กับเด่นสามถ้าจำไม่ผิดผลน่าจะออกไปที่สาม สี่ สี่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับในเลขบนนะครับ อันนี้ออมสินนะครับผมก็รอติดตามรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ